หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีกล้องโทรทรรศน์ระดับพรีเมียมโดยไม่ต้องเสียเงินเยอะเกินไป iQOO สิบห้า อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาแต่ที่นี่คือจุดที่คนใช้งานหลายคนอาจพลาดไปเพราะมันไม่ได้เพียงแค่กล้องที่ยอดเยี่ยมแต่ยังมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยอีกด้วย iQOO สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะในด้านการถ่ายภาพด้วยกล้องโทรทรรศน์ ห้าสิบ เอ็ม พี ที่สามารถซูมได้ถึง สาม เท่าโดยไม่สูญเสียคุณภาพภาพซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้มันโดดเด่นเมื่อเทียบกับรุ่น iQOO Neo สิบเอ็ด ที่มีกล้องโทรทรรศน์ ห้าสิบ เอ็ม พี แต่ซูมได้เพียง สอง เท่าเท่านั้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดการโต้แย้งเพราะบางคนอาจจะคิดว่ากล้องโทรทรรศน์ ห้าสิบ เอ็ม พี อาจจะไม่จำเป็นสำหรับการใช้งานประจำวันแต่หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพหรือบันทึกความทรงจำในรูปแบบที่ชัดเจนกล้องโทรทรรศน์ ห้าสิบ เอ็ม พี ของ iQOO สิบห้า จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถบันทึกภาพที่สวยงามและชัดเจนได้อย่างง่ายดาย นอกจากกล้องที่ยอดเยี่ยมแล้ว iQOO สิบห้า ยังมาพร้อมกับหน้าจอ Samsung AMOLED ขนาด หกจุดแปดห้า นิ้วความละเอียด สอง เค และอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ที่ทำให้การใช้งานและดูสิ่งต่างๆบนมือถือนั้นราบรื่นและชัดเจนพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า และแรมขนาด สิบหก จี บี ที่ทำให้มือถือสามารถรันแอปพลิเคชันและเกมต่างๆได้อย่างราบรื่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแทรกซ้อน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไป iQOO สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบหก พร้อมกับ Origin โอ เอส หก ที่ทำให้การใช้งานมือถือนั้นง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนอกจากนี้มันยังมีแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดพัน เอ็ม เอ เอช ที่สามารถใช้งานได้นานและรองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู และการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู ที่ทำให้คุณสามารถใช้งานมือถือได้ตลอดวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ ดังนั้น iQOO สิบห้า จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าและน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือที่มีประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะในด้านการถ่ายภาพแต่คุณคิดยังไงบ้างคุณคิดว่ากล้องโทรทรรศน์ ห้าสิบ เอ็ม พี เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับสมาร์ทโฟนปัจจุบันหรือไม่ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย